สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังวันนี้แอดมีซีรีส์จีนสนุกๆมาสปอยให้ฟังกันอีกแล้วค่ะเปิดเรื่องมาที่นางเอกของเรื่องเฉียวเจียเซียที่ถือเอกสารการโอนหุ้นของลู่กรุ๊ปที่พระเอกลู่จิงเฉิงเพิ่งจะเซ็นยกให้กับเธอ เธอวิ่งมาหาจื่ออันลูกพี่ลูกน้องของพระเอกและโชว์เอกสารนั้นกับเขาด้วยความดีใจเธอหลงรักจื่ออันมาโดยตลอดและเธอก็เข้าใจว่าเขาเองก็รักเธอแต่ที่ไหนได้พอเขาเห็นเอกสารดังกล่าวมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าแผนการของเขาสำเร็จแล้วจื่ออันทำร้ายนางเอกเข้าที่ท้องจนเธอเจ็บหนักนางเอกได้แต่งงกับสิ่งที่ผู้ชายที่เธอรักและคิดว่ารักเธอทำกับเธอจังหวะนั้นเองน้องสาวต่างแม่ของนางเอกหรือยู่โหลก็เดินมากอดกับจื่ออันด้วยความสะใจที่เห็นนางเอกโดนจื่ออันหักหลังและยู่โหลก็คือคนรักที่แท้จริงของจื่ออันส่วนนางเอกเป็นเพียงแค่ผู้หญิงที่พวกเขาหลอกใช้เพื่อที่จะฮุบสมบัติและลูกกรุ๊ปของพระเอกเพียงเท่านั้นเพราะนางเอกคือผู้หญิงเพียงคนเดียวที่พระเอกหลงรักและต้องการจะแต่งงานด้วยนางเอกได้แต่ขอร้องให้จื่ออันและยู่โหลไว้ชีวิตเธอแต่พวกเขาก็ใจดำเกินกว่าที่จะฟังคำร้องขอของนางเอกยูโหลผลักเธอตกจากดาดฟ้าและยิ้มด้วยความสะใจที่กำจัดนางเอกไปให้พ้นทางได้สักทีจากนั้นภาพก็ตัดมาที่งานแต่งงานของพระเอกที่จัดขึ้นกับร่างอันไร้วิญญาณของนางเอกอย่างที่เขาเคยให้คำมั่นสัญญากับนางเอกว่าเขาจะรักและแต่งงานแค่กับนางเอกเพียงคนเดียวเท่านั้นและถึงแม้ว่านางเอกจะจากไปแล้วเขาก็ยังคงทำใจไม่ได้เขาจัดงานแต่งอย่างงดงามและยังสวมชุดเจ้าสาวแสนสวยให้กับเธอด้วยถึงแม้ว่าคนในงานและแม่ของเขาจะคัดค้านและทัดทานยังไงเขาก็ยังคงยืนกรานที่จะจัดงานแต่งแม่ของพระเอกพยายามให้คนเอาร่างของนางเอกออกไปทำพิธีให้เรียบร้อยเพราะเริ่มส่งกลิ่นแล้วแต่พระเอกก็ผลักทุกคนออกไปพร้อมเข้าไปกอดร่างของนางเอกเขาบอกว่าไม่ว่านางเอกจะอยู่โลกนี้หรือโลกไหนเธอก็จะเป็นภรรยาเพียงคนเดียวของเขาจากนั้นเขาก็สวมแหวนเพชรเม็ดงามให้กับนางเอกและบรรจงจูบเธอด้วยความรักหลังงานแต่งของพระเอกและร่างนางเอกที่ไร้วิญญาณพระเอกก็มาจัดการกับจื่ออันและยู่โหลณจุดเดียวกันกับที่ทั้งสองคนจัดการนางเอกเขาสั่งให้ลูกน้องทำแบบเดียวกันกับที่นางเอกถูกทำร้ายแม้ว่าจื่ออันและยู่โหลจะขอให้ไว้ชีวิตยังไงพระเอกก็ไม่ฟังจากนั้นพระเอกก็เอารูปนางเอกขึ้นมาดูและรำพึงรำพันกับเธอว่ารอเขาหน่อยนะเขาจะไม่ปล่อยให้เธอต้องเดียวดายอยู่อีกโลกหนึ่งหรอกจากนั้นพระเอกก็ลาจากโลกนี้ตามนางเอกไปวิญญาณของนางเอกที่เห็นความรักแท้ที่พระเอกมีให้กับเธอเธอพยายามที่จะห้ามไม่ให้พระเอกตัดสินใจผิดๆแต่เขาก็ไม่มีทางได้ยินจนเรื่องนั้นเกิดเลยตามเลยและนั่นก็ทำให้เธอสำนึกได้ว่าเธอหลงรักและไว้ใจคนผิดคนที่เธอควรจะรักก็คือพระเอกสิไม่ใช่จื่ออัน แล้วฟ้าก็เห็นใจในความรักของพระเอกกับนางเอก เธอได้โอกาสอีกครั้งที่จะแก้ไขอดีต นางเอกตื่นขึ้นมาในร่างของเธอ แต่ย้อนเวลากลับไปเมื่อ1 ปีที่แล้ว เธอขอบคุณฟ้าที่ให้โอกาสเธออีกครั้ง และจังหวะนั้นเองพระเอกก็เข้ามาหาเธอที่อยู่บนเตียงผู้ป่วย แต่เขาโกรธมากที่รู้ว่าจริงๆแล้วนางเอกยอมแต่งงานกับพระเอกเพียงเพราะต้องการช่วยจื่ออันให้มีอำนาจในลู่กรุ๊ป เขาจับที่ข้อมือของนางเอกอย่างแรง และนั่นทำให้เธอจำได้ว่าที่เธอต้องอยู่บนเตียงผู้ป่วยเมื่อ1 ปีที่แล้ว ก็เพราะว่าเธอประชดพระเอกด้วยการทำร้ายตัวเอง เพราะเขาไม่ยอมปิดเรื่องการแต่งงานเป็นความลับ และไม่ช่วยเธอเรื่องจื่ออันนั่นเอง พระเอกที่กำลังโมโหนางเอกอยู่ก็ต้องตกใจ เมื่ออยู่ดีๆนางเอกก็กอดเขาและบอกคิดถึงเขา จากนั้นก็จวบเขา เธอดีใจมากๆที่ได้เจอพระเอกและมีชีวิตอีกครั้ง แต่พระเอกก็คิดว่านางเอกน่ะเพี้ยนไปแล้ว หรือว่าเธอมีแผนการอะไรอีก เขาก็เลยผลักเธอออกไป เพราะคิดว่านางเอกจะใช้มารยามาล่อลวงเขาให้ช่วยเรื่องจื่ออันอีก แต่ยังไม่ทันไรยูโหลก็เข้ามา และแซงทำเป็นว่าเป็นห่วงนางเอก ทันทีที่นางเอกเห็นยูโหล ภาพในอดีตที่หล่อนเคยทำกับนางเอกเอาไว้ก็ผุดขึ้นมา นางเอกสะบัดยูโหลออกอย่างแรง แล้วบอกว่าไม่ได้ตั้งใจอะยูโหลจับโดนตรงที่นางเอกเจ็บอยู่พอดี แล้วก็บอกว่าที่เธอทำร้ายตัวเองแบบนี้ ก็เพราะยูโหลนั่นแหละที่เป็นสาเหตุ ยุให้เธอทำยูโหลเลยรีบแก้ตัวกับพระเอกพลวัน นางเอกหมั่นไส้ยูโหลก็เลยตบเขาให้ซะหนึ่งที เพราะมาเรียกพระเอกว่าจิงเฉิงเฉยๆ ควรต้องเรียกพระเอกว่าพี่จิงเฉิงสิ เขาน่ะเป็นพี่เขยนะจากนั้นนางเอกก็อ้อนพระเอกว่าสามีคะกลับบ้านกันเถอะค่ะ พระเอกที่รักนางเอกอยู่แล้วพอเจอนางเอกออดอ้อนเข้าหน่อยก็รีบอุ้มนางเอกพากลับบ้านเลย ทางด้านยูโหลก็ยังคงงงว่าทำไมนางเอกถึงทำตัวแปลกๆวันนี้ พอมาถึงบ้านยูโหลก็โทรหานางเอกว่าทำไมทำกับเธอแบบนั้นที่โรงพยาบาล นางเอกก็เลยแก้ตัวว่าก็แค่แสดงละครเพื่อให้พระเอกตายใจ แต่พระเอกก็ได้ยินเข้าเขาโกรธมาก นางเอกเลยบอกกับเขาว่าเธอน่ะคิดได้แล้วว่าที่ผ่านมาเธอมันไม่ฉลาด แต่ตอนนี้เธอจะพิสูจน์ให้พระเอกเห็นว่าเธอจะรักและภักดีกับพระเอกแค่คนเดียวจากนั้นเธอก็ได้รับโทรศัพท์ว่าจื่ออันถูกทำร้ายตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล นางเอกก็เลยบอกว่าพระเอกทำดีมาก เธอรู้นะว่าเขาน่ะส่งคนไปสั่งสอนจื่ออัน แต่ขอเธอไปดูให้เห็นกับตาได้ไหมว่าจื่ออันเจ็บขนาดไหน พระเอกก็ยอมให้เธอไป แต่เขาก็คิดในใจว่านางเอกเปลี่ยนเป็นคนละคนแล้วจริงๆใช่ไหมนางเอกมาที่โรงพยาบาลพร้อมกับซุปร้อนๆมาให้จื่ออัน นั่นทำให้พระเอกหึงมาก เพราะนางเอกไม่เคยทำกับข้าวให้เขาทานเลย นางเอกก็เลยบอกว่า โอ้ยซุปนั่นน่ะเธอซื้อจากร้านข้างทางต่างหากล่ะ ไม่ต้องน้อยใจไปหรอก จากนั้นนางเอกผู้มาจากอนาคต1 ปีข้างหน้าก็เลยบอกกับพระเอกเรื่องพื้นที่ทางตอนใต้ ที่พระเอกจะสร้างโปรเจกต์แล้วจะขาดทุนภายในครึ่งเดือน เธอเลยบอกว่าให้โยนโปรเจกต์นี้ไปให้จื่ออันซะจะดีกว่า พระเอกก็ทำหน้างงว่านางเอกรู้ได้ยังไงว่าจะขาดทุนภายในครึ่งเดือน แต่ยังไม่ทันจะได้ถามอะไร ก็มีโทรศัพท์จากเลขาโทรมาบอกอย่างที่นางเอกเพิ่งจะบอกกับเขาเรื่องพื้นที่ทางตอนใต้ พระเอกยิ่งงงเข้าไปใหญ่ แล้วก็ถามว่าเธอรู้ได้ยังไงนางเอกก็เลยแก้ตัวไปว่า เธอเองก็มาจากตระกูลผู้รากมากดีนะจ๊ะ ถ้าเธอจะรู้เรื่องวงในบางเรื่องมันก็ไม่แปลกนี่นา พระเอกก็เลยตกลงที่จะยกโปรเจกต์ขาดทุนนี้ให้กับจื่ออันตามที่นางเอกบอก เขาขอให้นางเอกเลิกติดต่อกับจื่ออัน แต่เธอบอกว่าเธอทำไม่ได้หรอก เพราะเธอต้องการแก้แค้นเขา แต่เธอสัญญาว่าจะไม่หักหลังพระเอกอย่างแน่นอน ตัดภาพมาที่ห้องทำงานของจื่ออัน เขากำลังนัวเนียอยู่กับยู่โหล ทั้งสองคนกำลังมีความสุขที่คิดว่าหลอกใช้นางเอกให้เอาโปรเจกต์พื้นที่ทางตอนใต้จากพระเอกมาได้สำเร็จ โดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่านางเอกกำลังวางแผนจะแหกหน้าทั้งจื่ออันและยู่โหล นางเอกพาพนักงานและนักข่าวจำนวนมาก มาเปิดห้องทำงานของจื่ออันอย่างกระทันหัน เธอบอกว่าต้องการให้ทุกคนร่วมเป็นสักขีพยานในการส่งมอบโปรเจกต์นี้ให้จื่ออัน แต่ภาพที่ทุกคนเห็นก็คือจื่ออันกำลังนัวอยู่กับยู่โหลแทนทำให้ทั้งสองคนอายแทบแทรกแผ่นดินหนี แต่เหตุการณ์นี้กลับทำให้พ่อของนางเอกไม่พอใจ เขาหาว่านางเอกสร้างเรื่องอับอายให้น้องสาวและตระกูลเฉียว จนพ่อต้องเอาเงินจำนวนถึง 5 ล้าน ปิดปากพวกนักข่าวและลบแฮชแท็กคำว่าติดแฟนออกจากอินเทอร์เน็ตนางเอกก็เลยแสดงละครซะเลย แกล้งทำเป็นว่าจริงๆแล้วน่ะมันก็เป็นความผิดของเธอเองแหละ ที่ดูแลน้องสาวไม่ดี จากนั้นนางเอกก็หันไปแขวะนหลินแม่ของยูโหลว่า จริงๆก็เป็นเพราะนหลินด้วยนั่นแหละ ที่เลี้ยงดูยูโหลมาแบบนี้ ถ้าคนดีๆเลี้ยงมายูโหลก็คงไม่ทำผิดศีลธรรมหรอกยูโหลโกรธที่ว่าแม่ของเธอเลยพุ่งใส่นางเอก แต่นางเอกก็จัดเข้าให้หนึ่งฉาดใหญ่ๆที่หน้าของยูโหล จนพ่อต้องห้ามศึกเอาไว้ แล้วประกาศกร้าวว่าอย่าทำลายชื่อเสียงของตระกูลเฉียวอีก แต่นางเอกก็คิดในใจว่าอย่าพึ่งสิ ความสนุกน่ะมันเพิ่งจะเริ่มขึ้นเท่านั้นนะจ๊ะ ทางด้านนหลินกับยูโหลก็ได้แต่เจ็บแค้นที่โดนนางเอกสั่งสอน ยูโหลก็เลยโทรบอกให้คนไปสั่งสอนนางเอกคืนบ้าง เย็นวันนั้นก็มีผู้ชายมาดักทำร้ายนางเอกจริงๆ แต่โชคดีที่พระเอกมาช่วยเอาไว้ได้ทัน เรื่องร้ายก็เลยยังไม่เกิดตามแผนของยูโหล แต่ทางด้านนางเอกก็หาได้ยอมแพ้ไม่ เธอไปพบกับจืออันตามที่เขานัดเขาโกหกเธอว่าจริงๆแล้วที่เห็นว่าเขากับยูโหลนัวเนียกันน่ะมันไม่จริง จริงๆน่ะมันเป็นเพราะว่าผมของยูโหลมาพันกับกระดุมเสื้อของเขาต่างหาก เขาน่ะรักแค่นางเอกคนเดียวเชื่อเขาสิ นางเอกก็ได้แต่หมั่นไส้จืออันในใจ แต่ก็แกล้งทำเป็นเชื่อแล้วก็ยกโทษให้เขา แต่มีข้อแม้2ข้อนั่นก็คือต้องซื้อสร้อยเพชร Falling in Love มาให้เธอ เพราะเธออยากได้มันมาก และอีกข้อยูโหลต้องมาคุกเข่าขอโทษเธอกับเรื่องที่เกิดขึ้นจืออันอึกอักเพราะว่าสร้อยเส้นนั้นยูโหลเองก็อยากได้ เขาพยายามหว่านล้อมนางเอกว่าสัปดาห์หน้าน่ะมีของสวยๆมาประมูลเยอะแยะเลย เอาของพวกนั้นจะดีกว่าไหม แต่นางเอกที่รู้อยู่แล้วว่ายูโหลเองก็อยากได้สร้อยเส้นนี้ เลยต้องการจะแกล้งหล่อน นางเอกเลยยืนกรานคำเดิมว่าต้องเป็นสร้อยเส้นนี้เท่านั้น จืออันเลยต้องยอมทำตามนางเอกทั้งสองข้อ เขาโทรเรียกยูโหลให้มาหาตอนนั้นเลย และบังคับให้เธอคุกเข่าลงเดี๋ยวนี้ เขาขู่เธอว่าถ้าทำให้แผนของเขาแตกเธอจบไม่สวยแน่ๆ ยูโหลเลยต้องคุกเข่าลงอย่างจำใจ พอนางเอกเห็นแบบนั้นก็รู้เลยว่า จืออันก็หลอกใช้ยูโหลเช่นกัน เขารักแค่ตัวเขาเองเท่านั้น เมื่อถึงวันงานประมูลนางเอกก็ควงคู่มากับพระเอก ส่วนจืออันก็มากับยูโหล งานประมูลเริ่มด้วยสร้อยเพชร Falling in Love แน่นอนว่ายูโหลอยากได้สร้อยเส้นนี้ใส่ไปงานเลี้ยงรุ่น ส่วนนางเอกก็บอกพระเอกว่าจืออันต้องการประมูลสร้อยเส้นนี้มาให้เธอ เธออยากให้พระเอกแข่งราคากับเขา พระเอกก็จัดให้ตามคำขอจนราคาทะลุไปถึง 30 ล้าน นางเอกเลยบอกว่าพอได้แล้วแหละ แค่นี้น่ะ จืออันก็กระเป๋าฉีกแล้ว พระเอกก็โอเคและยิ้มสะใจที่นางเอกเป็นพวกเดียวกับเขาแล้ว เธอคงไม่ได้รักจืออันแล้วจริงๆ ทางด้านจืออันก็รีบไปที่หลังเวทีเพื่อจะไปสับเปลี่ยนสร้อยของปลอมไปให้นางเอก แต่นางเอกก็ไหวตัวทัน เธอรีบเดินตามเข้ามาทันทีและบอกขอบคุณเขาสำหรับสร้อยเพชรราคา 30 ล้าน จืออันก็เลยจำใจต้องเอาของปลอมให้ยูโหลแทน ตัดภาพมาที่งานเลี้ยงรุ่นยูโหลกับนางเอกก็ไม่พลาดที่จะไปร่วมงาน และยูโหลก็ใส่สร้อยเพชรที่เธอคิดว่าเป็นของจริงไปร่วมงานด้วย แถมยังโอ้อวดกับเพื่อนๆในรุ่นอีกต่างหาก ทั้งยังถากถางนางเอกว่า มางานเลี้ยงรุ่นทั้งทีไม่มีเครื่องประดับสักชิ้น สามีเลี้ยงดูไม่ค่อยดีเลยนะ แต่นางเอกก็ตอบกลับไปว่า ถ้าจะต้องใส่ของปลอมมาสู้ไม่ใส่จะดีกว่า แล้วนางเอกก็หยิบสร้อยเพชรของจริงออกมาจากกระเป๋า ทั้งยังบอกอีกว่า จืออันไม่ได้บอกเธอหรอกเหรอยูโหล ว่าเขาน่ะเอาสร้อยเพชร Falling in Love ให้ฉันน่ะ ยูโหลรีบเถียงทันทีว่าไม่จริง และสร้อยเพชรของนางเอกนั่นแหละที่เป็นของปลอม ยูโหลมั่นใจมาก เพราะจืออันรักเธอจะเอาของปลอมให้เธอได้ยังไง จังหวะนั้นหนึ่งในเพื่อนร่วมรุ่นที่มีทักษะในการตรวจสอบเพชรก็เสนอตัวตรวจสอบให้ว่าเส้นไหนนั้นเป็นของจริง เส้นไหนนั้นเป็นของปลอมกันแน่ ซึ่งผลก็ออกมาตามแผนที่นางเอกวางเอาไว้สร้อยเพชรของนางเอกเป็นของจริงแท้แน่นอน นั่นทำให้ยูโหลเสียหน้าในกลุ่มเพื่อนๆมาก นางเอกยังทิ้งท้ายอีกว่าลูกนอกสมรสก็เป็นของปลอมเหมือนกันนั่นแหละยูโหลรีบไปหาจืออันและทะเลาะกับเขาเรื่องสร้อยเพชรของปลอม จืออันก็เลยบอกว่าเขาน่ะตั้งใจเอาของจริงให้ยูโหล แต่นางเอกมาเอาไปซะก่อนนะสิ และเขาก็ต้องตามน้ำ ไม่งั้นเขาก็ไม่ได้โปรเจกต์พื้นที่ทางตอนใต้แน่ๆ แล้วเขาก็หว่านล้อมจนยูโหลยอม และทันใดนั้นนางเอกก็มาเคาะประตูเรียกจืออัน เขารีบบอกให้ยูโหลลงไปซ่อนใต้โต๊ะทำงาน นางเอกเข้ามาและเอาเอกสารโปรเจกต์พื้นที่ทางตอนใต้มาให้เขา แต่นางเอกก็แอบตาดี เห็นมือของยูโหลที่ใต้โต๊ะทำงานของจืออัน เธอก็เลยแกล้งเหยียบบี้มือของยูโหลเข้าให้ แล้วก็ขอตัวออกไป วันต่อมานางเอกตื่นแต่เช้าเพื่อมาทำซุปร้อนๆให้พระเอกทาน พระเอกแปลกใจมาก เขาคิดว่าเธอหนีไปหาจืออันซะแล้ว หลังจากที่เขาตื่นมาไม่เจอเธอนางเอกบอกว่าวันนี้น่ะเป็นวันดี อยากเข้าไปบริษัทกับพระเอก เพราะจะได้เห็นซีนสนุกๆของจืออัน เธอจำได้ว่าวันนี้รัฐบาลจะประกาศสร้างสุสานในที่ดินทางตอนใต้ ส่งผลให้ราคาที่ดินตก แทบไม่มีราคาเลย และนั่นก็คือความย่อยยับของจืออัน ซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริง นางเอกกับพระเอกเข้ามาในห้องประชุมจังหวะที่ผู้ร่วมลงทุน ที่กำลังจะวางเงินทุนกับโปรเจกต์ของจืออัน แต่กลับถอนทุนทันทีที่ทราบข่าวราคาที่ดินตก จืออันกล่าวหานางเอกว่ามันคือแผนของเธอใช่ไหม แต่นางเอกก็แกล้งทำเป็นว่าก็เขาอยากได้โปรเจกต์นี้เอง มันช่วยไม่ได้นี่นา จืออันเสียงดังและพุ่งเข้าใส่นางเอกทันที พระเอกเลยรีบเรียกคนของเขามาจับตัวจืออันเอาไปสั่งสอน ข้อหาที่กล่าวหานางเอกที่เป็นถึงภรรยาของประธานบริษัทอย่างเขา นางเอกได้ทีก็เลยสำทับต่อว่าเอาให้หนักเลยค่ะ ครั้งที่แล้วเลขาฮั่นสั่งสอนได้ไม่สะใจเลยยูโหลเห็นจืออันถูกทำร้าย ก็เลยคิดแผนเอาคืนนางเอก เธอโทรเรียกนางเอกออกมา เอาเรื่องงานของตระกูลเฉียวมาอ้าง และขอร้องให้นางเอกช่วย โดยที่เธอแอบใส่บางอย่างลงไปในแก้วของนางเอก พอนางเอกยกดื่มก็เลยสลบไป จากนั้นภาพก็ตัดมาที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ยูโหลสั่งให้ชายแปลกหน้าคนหนึ่งจัดการนางเอกซะ แล้วหลังจากนั้นก็ช่วยส่งภาพกับวิดีโอมาให้เธอด้วย ขณะที่ยูโหลกำลังจะเดินออกไป กลับกลายเป็นหล่อนที่สลบล้มพับไป และนางเอกก็ลืมตาขึ้นมา ผู้ชายคนนั้นกำลังจะลงมือก็ตกใจ อ้าว ตื่นมาได้ยังไงเนี่ย แล้วนางเอกก็เฉลยว่า แท้จริงแล้วเธอรู้ทันยูโหล และแอบสลับแก้วกับยูโหล นั่นเลยทำให้นางเอกรอดตัวมาได้อีกครั้ง เธอยื่นข้อเสนอเพิ่มเงินให้เป็น2เท่ากับชายคนนั้น เขารีบตอบรับทันทีพอนางเอกเดินออกมาที่หน้าโรงแรมก็พบว่าพระเอกและเลขาขับรถมารับเธอ เธอแปลกใจมากว่าเขามาได้ยังไง เลขาก็เลยบอกว่าพระเอกเป็นห่วงนางเอกมาก เพราะติดต่อไม่ได้ พระเอกที่ยังวางมาดเอาไว้อยู่ ก็เลยดุเลขาให้เงียบไปเลย นางเอกเลยแอบยิ้มกริ่มที่พระเอกเป็นห่วงเธอ จากนั้นเธอเลยขอร้องพระเอกให้เลขาของเขาช่วยอะไรเธอบางอย่าง เธอส่งเขาไปที่ห้องนั้นของโรงแรมและเอาเงินไปให้ชายคนที่กำลังจัดการยูโหลอยู่ พร้อมกับเอาการ์ดความจำกล้องกลับมาด้วย รวมทั้งให้เลขาใช้โทรศัพท์ของยูโหลโทรเรียกจืออันมาที่โรงแรมนั้น พอตื่นเช้าขึ้นมายูโหลจะได้แปลกใจและแค้นใจที่แผนของหล่อนไม่สำเร็จ ซึ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนของนางเอก เธอกลับมาบ้านด้วยความสะใจที่ได้แก้แค้นยูโหล เลยทำให้เธอดื่มฉลองมากไปหน่อย ด้วยความมึน เธอก็เลยเชิญชวนและท้าทายพระเอกว่าเขาทำไม่เป็นใช่ไหม แต่พระเอกก็แค่กลัวว่านางเอกยังคงรักจืออันอยู่ เดี๋ยวพอฟื้นขึ้นมาจะเสียใจ แต่นางเอกก็ยืนยันว่าไม่เสียใจแน่นอน เธอรักพระเอกผู้แสนดีของเธอเพียงคนเดียวเท่านั้น จากนั้นพระเอกกับนางเอกก็ได้ใช้เวลาด้วยกันในคืนนั้น พอรุ่งเช้าพระเอกกับนางเอกก็สวีทหวานแหววกันยิ่งกว่าเดิม จู่ๆเลขาก็โผล่เข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าแต่พระเอกก็ไม่ถือสา เลขาเอาการ์ดความจำกล้องมาให้นางเอกตามคำสั่ง เมื่อเธอได้มาก็ดีใจมาก เพราะนี่แหละคือไม้ตายที่จะทำให้จื่ออันและยู่โหลต้องย่อยยับไม่มีชิ้นดี เช้าวันเดียวกันนั่นเอง ยู่โหลก็มาถามนางเอกถึงเรื่องเมื่อคืน นางเอกก็เลยเล่นตามน้ำไป แล้วยู่โหลก็เลยทำเป็นทวงงานที่คุยค้างเอาไว้ว่า อย่าลืมออกแบบชิ้นงานตามที่เธอขอร้องเอาไว้เมื่อวานนะ นางเอกก็เอออห่อหมก แต่คิดในใจว่าฉันน่ะออกแบบให้เธอแน่ แน่นอนว่ามันไม่ฟรีเหมือนที่ผ่านๆมาหรอกนะ เมื่อยูโหลมาทำงาน เธอซึ่งเป็นถึงผอ.ฝ่ายออกแบบ และได้รับรางวัลชนะการประกวดออกแบบการันตีฝีมือ ก็กำลังจะเข้าประชุมโปรเจกต์กับ MR Group พร้อมกับงานออกแบบที่นางเอกทำให้ แต่จู่ๆนางเอกก็เดินเข้ามาบอกว่าโปรเจกต์นี้นางเอกจะเป็นคนดูแลเอง แล้วก็ไปเข้าประชุมด้วย แต่ยู่โหลก็ยังคงไม่ยอม และถากถางนางเอกไม่เลิก นางเอกก็เลยเอาหลักฐานทั้งหมดให้ที่ประชุมดู และบอกว่าผลงานของ MR Group ตลอด 2 ปีที่ผ่านมาเป็นผลงานการออกแบบของเธอทั้งหมด ประธานของ MR Group จากที่ไม่เชื่อนางเอกก็เริ่มลังเล นางเอกก็เลยเสนอให้เธอและยู่โหลแข่งออกแบบกันตอนนั้นเลยก็ได้ จะได้พิสูจน์ว่าใครคือของจริง ใครคือของปลอมกันแน่ ประธานของ MR Group ก็เลยให้โจทย์ว่าท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว แล้วผลสรุปก็เป็นไปตามคาด ผลงานของนางเอกได้รับคะแนนอย่างท่วมท้น ยู่โหลถูกคนในบริษัทประณามและนินทา เธอโกรธมาก จากนั้นนางเอกก็ไล่ยู่โหลออก เธอให้เหตุผลว่าเธอมีอำนาจดังกล่าว เพราะเธอถือหุ้นของบริษัทถึง 10% และตำแหน่งนี้เธอก็ให้ยู่โหลมาทำแทน นับแต่วันนี้เธอจะเอาคืน เนื่องจากยู่โหลไม่มีคุณสมบัติเหมาะสม ยู่โหลโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ และวางแผนแกล้งนางเอกอีกครั้ง เธอทำร้ายตัวเองตบหน้าตัวเองให้เป็นรอย แล้วไปฟ้องพ่อกับแม่ว่านางเอกน่ะทำร้ายเธอ พ่อกับแม่ก็เชื่อ และบอกว่าจะให้นางเอกขอโทษยู่โหลต่อหน้าทุกคนในงานวันเกิดของยู่โหล เมื่อถึงงานวันเกิดของยู่โหลนางเอกก็มาร่วมงาน แต่ด้านใส่ชุดเดียวกันกับยู่โหล แถมยังสวยกว่าอีกด้วย คนในงานก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าชุดนี้น่ะเหมาะกับนางเอกมากกว่าเยอะ พ่อกับแม่ก็เข้ามาพอดี แล้วก็สั่งให้นางเอกขอโทษยู่โหลที่ไล่ยู่โหลออกจากบริษัท แถมยังแกล้งยู่โหลในงานวันเกิดของยู่โหลอีก นางเอกยืนกรานว่าจะไม่ขอโทษทำให้พ่อโมโหมาก และจะตบสั่งสอนนางเอก โชคดีที่พระเอกเปลี่ยนใจตามมางานด้วย เขาประกาศว่าหากใคร กล้าแตะต้องนางเอกที่เป็นภรรยาของเขา ลู่กรุ๊ปจะตัดความร่วมมือทางธุรกิจทันทีทำให้พ่อของนางเอกที่เป็นประธานเฉียวกรุ๊ปเปลี่ยนท่าทีและทำตามที่พระเอกบอกทุกอย่าง นั่นทำให้ยู่โหลโกรธมาก แต่ยู่โหลและแม่ก็ยังไม่ลดละ ทั้งสองดำเนินการแผนชั่วต่อเนื่องทันที พวกเธอแอบใส่น้ำมะม่วงลงในน้ำส้มของนางเอก และให้พนักงานเสิร์ฟเอาไปให้นางเอก ทันทีที่นางเอกดื่มเข้าไปก็มึนและล้มลงในงานวันเกิดของยู่โหลทันที นั่นก็เพราะว่านางเอกนั้นแพ้มะม่วงอย่างหนักนั่นเอง พระเอกรีบพานางเอกส่งโรงพยาบาล และสั่งให้เลขาไปสืบมาว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องที่เกิดขึ้น เมื่อนางเอกพ้นขีดอันตรายก็กลับมาพักฟื้นที่บ้าน และเลขาก็นำตัวพนักงานเสิร์ฟคนนั้นมาให้พระเอก พระเอกเค้นถามความจริง จนเธอยอมปริปากบอกว่าแม่ของยู่โหลเป็นคนขอให้เธอเอาน้ำมะม่วงใส่ลงไปในน้ำส้มแล้วเอาไปให้นางเอก เธอไม่รู้เลยจริงๆว่านางเอกแพ้มะม่วง นางเอกขอให้พระเอกปล่อยตัวพนักงานเสิร์ฟไป เพราะหล่อนเองก็ถูกหลอกใช้มา แต่คนที่ต้องจัดการจริงๆก็คือยู่โหลและแม่นั่นเอง พระเอกตอบตกลงและไปที่บ้านของนางเอกทันที เมื่อเขาไปถึงก็เห็นว่าพ่อยู่โหลและแม่กำลังพูดคุยกันอย่างรื่นรม พระเอกเข้าไปถามพ่อของนางเอกว่านางเอกที่เป็นลูกสาวเกือบไม่รอด เพราะฝีมือของแม่ยู่โหล เขาไม่คิดจะเป็นห่วงนางเอกหน่อยหรือไง พ่อของนางเอกตกใจเกิดอะไรขึ้น พระเอกเลยบอกว่าแม่ของยูโหลทำให้นางเอกเกือบไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว พร้อมกับเอาคลิปตอนที่พนักงานเสิร์ฟสารภาพให้ดู แม่ของยูโหลก็เลยยอมรับ แต่มันก็ไม่ทันซะแล้ว เพราะพระเอกประกาศตัดความร่วมมือทางธุรกิจกับเฉียวกรุ๊ปทันที จากนั้นเขาก็เดินออกจากตรงนั้นไปพ่อของนางเอกโกรธแม่ของยูโหลมาก เขาไล่ให้เธอไปพ้นหน้า ที่เฉียวกรุ๊ปอยู่ได้มาตลอด 2 ปีนี้ ก็เพราะได้ลู่กรุ๊ปช่วยนั่นเอง ก่อนถึงวันเซ็นสัญญาความร่วมมือของเฉียวกรุ๊ปและ MR กรุ๊ปยูโหลแอบไปข่มขู่โจหลิง พนักงานของเฉียวกรุ๊ปให้เปิดคลิปที่อยู่ใน USB ตอนที่กำลังจะเซ็นสัญญา ไม่อย่างนั้นปู่ของโจหลิงไม่รอดแน่ๆ โจหลิงไม่มีทางเลือก เธอรับ USB นั้นมาด้วยความจำใจ ซึ่งยูโหลคิดว่าใน USB นั้นมีคลิปของนางเอก ตอนที่นางเอกสลบไปนั่นเอง เธอต้องการทำให้นางเอกอับอายต่อหน้าทุกคนในวันเซ็นสัญญา แต่โชคดีที่เลขาของพระเอกได้ยินบทสนทนา เขาก็เลยแอบเอา USB อีกอันที่นางเอกให้เอาไว้ไปสับเปลี่ยนกับโจหลิงแทน พอถึงวันเซ็นสัญญาก็มีคนและนักข่าวมามากมายมาร่วมเป็นสักขีพยาน ในขณะที่ MR Group กับเฉียวกรุ๊ปกำลังจะจรดปลายปากกาเพื่อลงนามความร่วมมือ ยู่โหลก็ประกาศว่าเธอมีบางอย่างให้ทุกคนดู หากนางเอกที่เป็นผอ.ฝ่ายออกแบบของเฉียวกรุ๊ปมีประวัติด่างพร้อย ก็คงไม่ดีกับธุรกิจของพันธมิตรเป็นแน่ จากนั้นคลิปก็ปรากฏขึ้น แต่กลับกลายเป็นคลิปของยูโหลและจืออันแทน ยูโหลโมโหและอาละวาดที่แผนของเธอล้มเหลวอีกครั้ง เธอถูกพาตัวออกไปจากงานทันที พร้อมทั้งจืออันที่แทบจะแทรกแผ่นดินหนีนักข่าวไม่ทัน ถึงแม้ว่าจะเกิดเรื่องวุ่นวายขนาดนี้ แต่ทาง MR Group ก็ประกาศว่าจะยังคงร่วมมือกับเฉียวกรุ๊ปต่อไป เพราะเขาแยกแยะเรื่องส่วนตัวและเรื่องธุรกิจออกจากกัน จืออันกับยูโหลทะเลาะกัน เขาโกรธยูโหลมาก และบอกให้เธอเลิกสร้างความเดือดร้อนให้เขาได้แล้ว ทำอะไรก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า จากที่เขาจะได้ลู่กรุ๊ป แต่ยูโหลก็ทำพังทั้งหมด จากนั้นเขาก็มาคุยกับนางเอก เขาขอร้องให้เธอเชื่อเขาว่าเขากับยูโหลไม่ได้มีอะไรกันจริงๆ มันเป็นแค่คลิปตัดต่อ แต่นางเอกกลับผลักไสไล่ส่งเข้าไป และบอกให้เขาอย่าโผล่มาให้เธอเห็นหน้าอีก แต่จืออันก็ไม่ยอมและจู่โจมนางเอกทันที เธอปัดป้องอย่างสุดแรง แล้วพระเอกก็มาช่วยนางเอกเอาไว้ จืออันล้มคว่ำแล้วพานางเอกออกไปจากตรงนั้นทันที ด้วยสิ่งที่จืออันทำเอาไว้ทำให้พ่อของเขาโกรธมาก ทั้งพ่อและเขาถูกพระเอกและลูกกรุ๊ปจัดการอนาคตทางการทำงานจนดับวูบ พ่อของจืออันก็เลยสั่งให้จืออันไปแต่งงานกับยูโหลซะ จะได้พยุงครอบครัวเอาไว้ได้ จืออันอิดออดไม่อยากแต่งกับยูโหล แต่พ่อก็บอกว่านอนด้วยกันไปแล้วนี่ก็แต่งๆไปเถอะ เขาก็เลยยอมทำตามที่พ่อบอก ส่วนทางด้านยูโหลเองก็ถูกพ่อโกรธมาก และบอกให้เธอรีบไปแต่งงานกับจืออันซะ ส่วนนางเอกก็ได้ชีวิตใหม่ที่สมบูรณ์แบบกับพระเอกสามีที่แสนดีเคียงข้างไปตลอดชีวิต